สีทรงข้าวปลูกนาปรังนะครับ ไก่ทองคำ89ครับ ตอนนี้ไปหาพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ เกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวนาปรังนะครับ อยู่ที่อำเภอไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์ครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮามาถึงบริษัท TP โลจิสติกมหาสารคามนะครับ พี่น้องครับ ออฟฟิศนะครับของ TP Logistics นะครับมหาสารคามเนาะ เอาครับขั้นตอนวิธีการหลังจากที่ได้ซื้อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์นะครับสำหรับ ชื่อของผู้รับแล้วนะครับบัดนี้ติดอย่างนอครับท่านผู้จัดการครับนี่คืออะไร
ครับเป็นแปะใบปะหน้าครับผม
แปะใบปะหน้าครับพี่น้องครับนี่
ครับ เป็นชื่อที่อยู่ผู้รับผู้ส่งครับผม
อ๋อครับครับนี่เนาะทุกกระสอบบ่ครับ
ใช่ครับผมทุกกระสอบ
นี่ครับพี่น้องครับนี่ทุกกระสอบเลยครับนี่
บาร์โค้ดตัวนี้เอาไว้สแกนรับแล้วก็สแกนส่งต่อไปสาขาอื่นครับสาขาสถานีต่อไปเขาจะสแกนรับเอาบาร์โค้ดตัวนี้ครับ
ต่อไปขั้นตอนวิธีการต่อไปคือการขนส่ง ขึ้น รถบรรทุกเข้านะครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้ทำการปิ้น ใบเสร็จรับเงินให้นะครับ ครับนี่ครับพี่น้องครับนี่คือรถ10 ล้อจากบริษัท TP Logistics นะครับ เตรียมความพร้อมเอาสตาร์ทรถแล้วครับพี่น้องครับ อ้าวไปแล้วครับพี่น้องครับที่นี่เนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ครับแฮปปี้การเกษตรชาแนลครับโดยมีกับผมครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรมาเว้าจากับพี่กับน้องเป็นประจำทุกมื้อนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมสิมาเว้าจาเกี่ยวกับเรื่องของการตอบรับของพี่น้องป้องปายนะครับทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับไก่ทองคำ89นะครับ ซึ่งตอนนี้เบื้องต้นต้องขอขอบพระคุณนะครับให้พี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะครับ ทั้งภาคอีสานและก็ภาคอื่นๆครับตอนนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับบ่ว่าสิมาเอาอยู่นี่ครับ ไทยเจริญพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์นะรวมไปจนถึงแฮปปี้การเกษตรออนไลน์นะครับที่ผมส่งตอนนี้ทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับเอาจังใดก็แล้วแต่นะครับท่านใดที่มีความสนใจเด้อนะครับเพราะว่าอยากที่ได้ข้าวปลูกพันธุ์ใดครับ 0899428684 ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับส่งข้าวปลูกส่งข้าวพันธุ์ออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะผมอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่จังหวัดมหาสารคามครับสีทรงข้าวปลูกนาปรังนะครับไก่ทองคำ89ครับตอนนี้ไปหาพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวนาปรังนะครับ อยู่ที่อำเภอไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์ครับเห็นบ่นี่ครับพี่น้องครับมาเป็นรถพ่วงครับตอนนี้ใกล้สิเบิดแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับตอนนี้ไก่ทองคำ89เรานะครับนี่ครับตอนนี้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ ครับ สำหรับไก่ทองคำ89นะครับตอนนี้ ทั้งหมด20กระสอบครับตอนนี้เนี่ยบรรทุกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเฮาสิไปส่งออนไลน์นะครับอยู่ที่ TP Logistics มหาสารคามนะครับซึ่งตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับไปกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับตอนนี้เฮามาถึงบริษัท TP Logistics มหาสารคามนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ TP Logistics นะครับมหาสารคามเนาะ เอานี่ครับทีมงานนะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่ของ TP Logistics นะครับเพิ่นกำลัง ทำการ ขนลงครับขนลงจากรถเนาะ เพื่อเสียวมานะครับในการติดชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์นะครับเพื่อสิส่งถึงมือผู้รับนะครับ ครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศออฟฟิศนะครับของ TP Logistics นะครับมหาสารคามเนาะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่เพิ่น หลังจาก เจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานเพิ่น ได้ทำการขนกระสอบเข้านะครับลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิทำการพิมพ์รายชื่อครับพี่น้องครับชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์นะครับของผู้รับเนาะ เอาครับขั้นตอนวิธีการหลังจากที่ได้ชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์นะครับสำหรับ ชื่อของผู้รับแล้วนะครับบัดนี้ติดอย่างนอกครับท่านผู้จัดการครับนี่คืออะไร
ครับเป็นแปะใบปะหน้าครับผม
แปะใบปะหน้าครับพี่น้องครับนี่
ครับ เป็นชื่อที่อยู่ผู้รับผู้ส่งครับผม
โอ้ครับครับนี่เนาะทุกกระสอบบ่ครับ
ใช่ครับผมทุกกระสอบ
นี่ครับพี่น้องครับนี่ทุกกระสอบเลยครับนี่ และนอกจากนั้นล่ะเอียงนี่ครับนี่
อันนี้เป็นบาร์โค้ด label ครับผม
เป็นบาร์โค้ด label ครับ
ตัวนี้ บาร์โค้ดตัวนี้เอาไว้สแกนรับแล้วก็สแกน ส่งต่อไปสาขาอื่นครับสาขาสถานีต่อไปเขาจะสแกนรับเอาบาร์โค้ดตัวนี้ครับ
เชื่อมต่อ TP ในแต่ละศูนย์เนาะ แต่ละจังหวัดนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับของการเตรียมความพร้อมนะครับ ในการติด label เนาะติดฉลาก แล้วก็ติดใบปะหน้านะครับ ไว้แต่ละกระสอบนะครับของไก่ทองคำ89เรานะครับ นี่ครับ ครับหลังจากที่ติดฉลาก ติด label นะครับ แต่ละถุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปขั้นตอนวิธีการต่อไปคือการขนส่ง ขึ้น รถบรรทุกเข้านะครับพี่น้องครับ นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับโดยวิธีการครับ ยกสินค้าขึ้นครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็ขนเข้าไปนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับนี่เป็นที่เรียบร้อยครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้ทำการปริ้น ใบเสร็จรับเงินให้นะครับ ครับนี่ครับใบเสร็จแต่ละใบเนาะซึ่งประกอบไปด้วยชื่อที่อยู่ผู้ส่ง ชื่อที่อยู่ผู้รับนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ต้นทางอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ปลายทางอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวไก่ทองคำ89จำนวน 20 กระสอบนะครับ น้ำหนัก 500 กิโลนะครับ เพราะว่ากระสอบหนึ่ง หนัก 25 กิโลนะครับพี่น้องครับนะครับ นี่ครับใบเสร็จรับเงินแต่ละใบเนาะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จากบริษัท TP Logistics นะครับ เพิ่นก็ได้ทำการสรุปนะครับสำหรับ การส่งสินค้านะครับ ช่องที่1นะครับก็คือวันเดือนปีที่ส่งครับ ช่องที่2ก็คือเลขที่เอกสาร ช่องที่3เนี่ยก็คือรายละเอียดของสินค้านะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมล็ดพันธุ์ข้าวไก่ทองคำ89จำนวน 20 กระสอบเนาะ ช่องที่4นี่คือชื่อผู้ส่งครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรเนาะ ช่องที่5คือชื่อผู้รับนะครับนี่ครับพี่น้องครับ ผมยกตัวอย่างวันนี้ ก็คือคุณประเสริฐครับนี่คุณประเสริฐเนาะ ปลายทางคือจังหวัด นครสวรรค์นะครับอำเภอไผ่สาลีครับ จำนวน 20 กระสอบนะครับนี่ครับพี่น้องครับก็ได้บอกจะ ให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้รับทราบเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ ในการขนส่งให้มือนี้นะครับเนาะ ครับนี่ครับพี่น้องครับนี่คือรถ10 ล้อจากบริษัท TP Logistics นะครับ TP Logistics มหาสารคามนะครับ เพื่อสิเข้า center เข้าศูนย์กลางของภาคอีสานนะครับ ก็คือ ศูนย์ TP Logistics นะครับ ระดับภาคนะครับอยู่จังหวัดขอนแก่น ต่อไปนะครับนี่คือขั้นตอนวิธีการเนาะ ครับพี่น้องครับหลังจากที่ขนสินค้าต่างๆนะครับ เข้าสู่ตู้คอนเทนเนอร์นะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นจะนะครับ เตรียมความพร้อมในการสิออกรถนี่ครับพี่น้องครับนี่ ครับ จากบริษัท TP Logistics ครับพี่น้องครับนี่เตรียมความพร้อมเอาสตาร์ทรถแล้วครับพี่น้องครับ อ้าวไปแล้วครับพี่น้องครับที่นี่เนาะโอ้นี่คือขั้นตอนวิธีการนะครับ ของการขนส่งจากบริษัท TP Logistics ครับพี่น้องครับ